ที่วัดจรูญราษฎร์ ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ได้มีการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พันตำรวจเอกศรีศักดิ์ สร้อยศรี อายุ 62 ปี อดีตรองผู้บังคับการตำรวจนครนายก ช่วยราชการรองผู้บังคับการตำรวจชลบุรี ซึ่งเสียชีวิตจากการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ หลังจากตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด-19 และเข้ารับการรักษาตัวประมาณ 1 เดือน สุดท้ายเสียชีวิต โดยมีญาติสนิทมิตรสหายมาร่วมไว้อาลัย โดยมีการประกอบพิธีกรรมอย่างเรียบง่าย มีพวงหรีดไว้อาลัยของบุคคลสำคัญคือ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พลตำรวจโทจิตติ นางสุมาลี รอดบางยาง สมาชิกวุฒิสภา ในร้อยตำรวจรุ่น 35 สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี รายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ 145 ราย โดยพบการแพร่ระบาดในแคมป์แรงงานต่างด้าวมากถึง 35 คน รวมทั้งมีการเชื่อมโยงคลัสเตอร์ตลาดใหม่ 36 ราย ซึ่งทางด้านของนายภัครธรณ์เทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ได้สั่งปิดลานชาวไร่เขต 3 ตลาดใหม่ชลบุรี ตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19